กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้สมาชิกของเรามีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นายกฤษณะทรัพย์เรืองทอง สอง นายธนพัฒน์รอดตุ่น สาม นายทวีศักดิ์ป้ายงูเหลือม และดิฉัน สี่ นางสาวรัตนาพรลิโซงค่ะ วันนี้กลุ่มดั้งโด่งจะมาพูดถึงเรื่องจตุพลค่ะ อาจารย์จตุพลที่ดิฉันได้ฟังมาแต่ว่าไม่มากนะก็พอจะจับใจความได้ว่ามีช่วงหนึ่งที่ที่คุณจตุพลเขาไป จีบสาวค่ะ แล้วทีนี้เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นคล้ายๆเขาเขาไป ไปเฝ้าผู้หญิงอะค่ะ แล้วทีนี้ถึงเดือนหนึ่งเขาก็เข้าทางพ่อกับแม่ แล้วทีนี้ผู้หญิงก็ไม่สนใจ
มันดูม้วนไหนวะ
ไม่สนใจ ไม่สนใจค่ะเขาก็แบบว่าเขาก็ไปเฝ้ารอเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับ สำหรับวันนี้ก็ไม่ใช่ ขอจบนะโทษ